ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ โชคลาภเด่นมากนะคะ ไพ่เงินขึ้นเต็มเลยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงินจากผู้ใหญ่ หรือจะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ คุณจะได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า คนที่คุณรอคอยนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาจะมาหาคุณนะคะ การติดต่อเจรจานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและการเงินสำเร็จราบรื่น การหมุนเงินคล่องมือนะคะ วันนี้สิ่งที่ต้องปวดหัวก็คือ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบกรับปัญหาแบกรับภาระค่อนข้างเยอะเหนื่อยและหนักกับงานนะคะ งานเยอะงานเหนื่อยงานหนักแต่ดีประสบความสำเร็จและจะมีโชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีแดงสีฟ้านะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หกหนึ่งสอง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ